โอเคพูดถึงปั๊มความพิเศษที่บิ๊กบอกเลยว่ามีที่เดียวในประเทศไทยที่แรกด้วยคือ
คือ
ร้านข้าวแกง
ใช่แล้ว
กินเหรอ
ร้านข้าวแกง
ก็มีเซเว่น
ถ้าด่าพี่จะโกรธปะเนี่ย ชักโครกเป็นชักโครกแบบ
ไฟฟ้า
อิเล็กทรอนิกส์นะแบบว่าเป็นชักโครกก็หรูกว่าคอนโดกูอีก แต่เต็มตามคุณแม่
นี่ห้องน้ำพระสงฆ์อาผ้า
ใหญ่กว่าห้องนอนกูอีก ห้องน้ำสงฆ์ที่แรกปั๊มแรกในประเทศไทย
ผมว่าน่าจะเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยหรือ
ที่เดียวด้วย
จะเป็นในโลกก็ว่าได้
จานยะดานี้คือหมอดูประจำตัวเจนนี่ที่ทำให้เจนนี่สวยขึ้นแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะหมอศัลยกรรมมาทำให้เราสวยขึ้น
อ๋อหมอสันเนาะ เราลองวัดความจึ้งของแม่หน่อยดีกว่า
เอาทางด้านดีหรือด้านเสีย
อุ้ย
มันมีสอง
ไม่เอาแล้ว
ว้าวเฮ้ยรถใหม่เฮ้ยเธอฉันซื้อรถใหม่เธอ
เฮ้ยเปิด แล้วก็จบแล้วนะ EP นี้ก็คือ
จบแค่นี้มาโชว์รถแค่นี้ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่
มีภูมิ
ระวังคุณจะเข้าเขตโรงเรียนในอีก
จ้ะ
จะเข้าเขตโรงเรียนแล้วมีภูมิจะเข้าเขตโรงเรียนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ในเขตของสระแก้ว
นี่
ซึ่งตอนนี้เราขับรถมาประมาณหนึ่งแล้วน้ำมันจะหมดฝั่งตรงข้าม
ใช่ คือจุดหมายปลายทางแล้วล่ะถ้างั้น
มีปั๊มอยู่ซึ่งจะพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแวะปั๊มนี้ดีกว่าก็
เฮ้ยมีน้ำด้วยนะ
อย่าเรียกว่าแวะ เราจะอยู่กัน ที่ปั๊มนี้
In 300 meters, make a U-turn.
โอเคเดี๋ยวเมคเลยเดี๋ยวเมคเลย
เราจะอยู่ในปั๊มนี้นะคะเพราะว่าปั๊มนี้มีความพิเศษเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยอยู่
ที่มีห้องน้ำสงฆ์นี
ถูก
่เป็นไง
Make a U-turn.
ต้องเอ้ยมีห้องน้ำสงฆ์ในปั๊มซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยว่าในปั๊มปกติมีห้องน้ำสงฆ์แล้วก็เอาจริงๆสารภาพว่าไม่รู้ว่าห้องน้ำสงฆ์เป็นยังไงด้วยถึงแล้วข้างหน้าจ้า
เป็นไง ใช่ มิติใหม่เหรอ
ซื้อรถใหม่ รถใหม่ก็ต้องให้โชคป่ะไม่มีหรอ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราซื้อหวยเอกชน
บ้าไม่เล่น เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะซึ่งตอนนี้มาอยู่ที่ปั๊ม
ปั๊มในจังหวัดสระแก้ว
นี้คือปั๊มมันยิ่งใหญ่มากอ่ะมันแบบมันอลังการแบบ
มัน เขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนแบบเราไปตามต่างจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวอ่ะเราก็จะเจอปั๊มที่เป็นจุดพักรถที่มันมีแบบของกินเยอะๆปั๊มอะไร
ใช่ ซึ่งปั๊มที่สนุกที่สุดคือปั๊มอะไรรู้ปะ ปั๊ม <laughs> คิดอยู่ปั๊มเยี่ยอะไรดีวะเดี๋ยวไปคุยดีกว่าฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดี
นี่
สวัสดี
ครับสวัสดี
นี่
ค่ะสวัสดี
ครับ
นี่
ค่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของกล้องดีเอาตรงนี้แล้วกันนะ
ปึ๊บ ตรงนี้เลยตรงกลาง
ข้างหลังกล้องไหมล่ะมาเสียง
ได้เอาไป
นี่อยู่กับบิ๊กสระแก้ว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยคนใหญ่บิ๊กสระแก้วภูมิชลบุรีเจนนี่กรุงโซล
ยรู้จักด้วย เหรอ เอาทำไมไปไกลอ่ะทำไมสวยอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็เกิดที่นั่นน่ะ
จริงดิ
สำเนียงได้เลยนะโซนแถวๆใต้นะ
อันแรกเลยทำไมชื่อปั๊มมันยาวขนาดนั้นน่ะ
ชื่อปั๊มคือชื่อปั๊มเทพลสั่งลุยต้อน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุข
โอ้มีมั่งมีสีสุข
ยังมีมั่งมีอีกเหรอ
ปั๊มเนี่ยมันมีตัวเลขนะ
ปั๊มตัวเลขคืออะไรอ่ะ
ก็คือเนี่ยตัวหนังสือทั้งหมดอ่ะมันคิดออกมาคำนวณเป็นตัวเลขแล้วเป็นเลขที่มงคลและชื่อมงคลพอดี ก็รู้อยู่ว่าใครทำให้
อาจารย์ยะดาซึ่งอยากจะบอกว่าอาจารย์ยะดานี่คือหมอดูประจำตัวเจนนี่ที่ทำให้เจนนี่สวยขึ้นแบบนี้เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะหมอศัลยกรรม
อ๋อหมอสันเนาะไม่อยากเปิดเผยตัวอาจารย์ยะดาเพราะอาจารย์ยะดาเขาแบบเขาเล่นตัวสุดๆอย่างนี้ขอคิวอะไรไปเขาไม่ค่อยว่างแล้วป้า
งกไม่อยากให้คนอื่นดู
อยู่นี่เลยโอเคพูดถึงปั๊มความพิเศษที่บิ๊กบอกเลยว่ามีที่เดียวในประเทศไทยที่แรกด้วยคือ ร้านข้าวแกง
ใช่แล้วก็มีเซเว่น
ถ้าด่าพี่จะโกรธไหม กลัวโกรธจังเลย
เอาจริงจังนะจริงจังนะมีเรือนรับรองสงฆ์เป็นปั๊มแรกในประเทศไทยที่ร่วมกับปตทนะช่วยกันออกแบบช่วยกันทำแล้วก็รังสรรค์มาตรงนี้
ไปเราไปดูเรือนรับรองสงฆ์กับห้องน้ำสงฆ์ดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับ
คืออยากจะรู้ว่าห้องน้ำสงฆ์ต่างกับห้องน้ำคนธรรมดาทั่วไปยังไงคารวะยังไง
ต้องพูดกับว่าพระสงฆ์เนี่ยท่าน พูดตรงว่ายืนแบบเราไม่ได้
อ๋อเหรอ
ท่านต้องนั่งพอเวลาไปตามปั๊มตามไปเนี่ยคนแม่งเดินดูดบุหรี่ใช่ป่ะแล้วก็เยี่ยวเต็มฝาชักโครกเนี่ยท่านจะยืนเนี่ยมันอาบัติ พ่อผมก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยทำไมเราไม่ทำให้พระสงฆ์วะ ก็เลยแบบเกิดไอเดียทำห้องน้ำสงฆ์เลยแยกสงฆ์โดยเฉพาะเพราะว่าท่านนั่งกันทุกคนเหมือนกันหมดก็คือไม่เลอะเทอะแน่นอน
นี่แล้วประเด็นอ่ะชักโครกเป็นชักโครกแบบ
ไฟฟ้า
อิเล็กทรอนิกส์นะไม่ได้เป็นชักโครกไก่กานะเพื่อว่าเป็นชักโครกก็หรูกว่าคอนโดกูอีก
ก็คือมานั่งนี่เนี่ยเพลินๆนี่หลับนะเพราะว่าแอร์มันเย็นมาก
ใช่
อันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวมีห้องน้ำพระสงฆ์ที่แบบว่าคนพิการ
พระสงฆ์อาพาธอย่างเงี้ยเหรอ
เอารอ
นี่ห้องน้ำพระสงฆ์อาพาธ
ใหญ่กว่าห้องนอนกูอีก
แล้วก็มีปุ่มฉุกเฉินด้วยเหมือนโรงพยาบาลเลย
ใช้ได้เลยนะห้องน้ำสงฆ์ที่แรกปั๊มแรกในประเทศ
ว่าน่าจะเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวด้วย
จะเป็นในโลกก็ว่าได้
นี่
เป็นไปได้
เลิศเลิศเลิศ ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนรับรองสงฆ์ของ
ใช่
ที่ปั๊มแล้วนะคะ ซึ่ง
ความแตกต่างได้ไหมอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างที่นี่กับ
ที่วัด
เรือนรับรองที่วัดปกติเนี่ย
จริง ๆ ก็เหมือนกัน แต่ว่าความพิเศษของที่นี่คือเรามีบริการเรื่องแอร์ก็ที่นี่จะรองรับน้ำอาหารทุกอย่างบริการ แต่จะไม่มีที่พักให้ จะไม่เหมือนที่วัด
รองรับพระสงฆ์ได้กี่รูปแม่มีจำกัดไหม
จริง ๆ เราไม่ได้จำกัดเลยค่ะ เราสามารถที่จะแบบคือมาได้ตลอดทั้งวัน แต่ในห้องเนี้ยค่ะ สามารถนั่งได้อย่างที่เราเห็นในรูปเนี้ยก็10 กว่า ค่ะแล้วก็ตรงพื้นที่นี้ก็จะมีโต๊ะจิบชากาแฟที่จะมีเป็นจุดๆให้นั่งค่ะถ้าใครที่แวะเวียนผ่านมาที่ปั๊มปตทที่สระแก้วนะคะเฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มมากมีสีสุขนะคะให้แวะมาดูที่นี่นะคะเรือนรับรองสงฆ์แล้วก็ห้องน้ำสงฆ์นะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำของแบบคนทั่วไปเนาะกับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนี่ยสวยมากนะจะไม่เหมือนที่อื่นจะไม่มีร่องน้ำที่มีความแฉะเฉอะไม่มีแล้วก็มีเป็นชักโครกแล้วก็จะเป็นกฎของทางปตทเนี่ยคือจะต้องมีส้วมที่เป็นส้วมหลุมแล้วก็จะมีเสียงดนตรีตลอดทั้งวันที่คุณพ่อเนี่ยได้ทำเรื่องของเสียงดนตรีเพื่อไว้บำบัดเป็นคลื่นความถี่แบบระดับต่ำเพื่อเหมือนคล้ายๆคลื่นอัลฟาค่ะแต่เป็นการทำโดย
ค่ะ
World Music ว้าวเราใช้เงินทุนกับตรงนี้ไปทั้งหมด 300,000 กว่าบาท ไม่รวมเครื่องเสียงด้วยนะ
นี่คือแบบพูดแบบนี้ถ้าหนูดูรายการอยู่หนูต้องแวะมาดูให้เห็นกับตาแล้วว่ามันเป็นยังไง
ต้องมาจริงๆต้องมาจริงๆที่นี่เรา confirm ห้องน้ำเพราะเรา strict มากว่าเราต้องการความสะอาดตอนหนึ่งคุณอยู่บ้าน นะฉะนั้นใครมาแล้วรู้สึกไม่สะอาดสามารถตำหนิได้เลย
สามารถพกหมอนพกผ้าห่ม
แน่นอนคุณมานอนได้เลยเอามุ้งมาด้วย
แม่ปกติเจ้าของเขาต้องพิสูจน์ให้ดูก่อนแม่ไปนอนให้ดูก่อน
โอเคพรุ่งนี้นัดกันดู พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เอามุ้งมา
โอเค ได้อะแต่ว่าแม่อยู่ตรงนี้แล้วไปคุยกับแม่ดีกว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยน ไม่พูดเดี๋ยวไปดูป่ะ
โอเคไป
แนะนำก่อนนี่คืออาจารย์ยดานะคะ
ยดาพารวย
หนูจะพูดว่าอาจารย์แม่เป็นแบบเป็นอาชีพแม่ตอนนี้
อาชีพก็คือว่าเราดูดวงเป็นหลัก
ก็เป็นหมอดูอย่าง
ใช่ดูดวงเป็นหลัก
ก็คือแม่คนนี้คือคนที่
ทำคลอดเจนนี่ ปาหนัน
ทำคลอดเวอร์ชันสวยเวอร์ชันแบบร่างทองเรื่องของเรื่องคือทักไปหาแม่ว่าขอคิวดูดวงอะไรนู่นนี่ปุ๊บแล้วคุยกับแอดมินเรียบร้อยปุ๊บก็ไปถูกกระบวนการคุยกับแม่แม่ให้ส่งรูปไปสำหรับคนที่ไม่เคยเจอหน้าหรือว่าไม่เคยดูเลยแม่จะขอดูรูปเพื่อดู
เช็คพลังไม่ใช่ทุกคนได้ดูนะคะวันเดือนนึงเนี่ยจะมีคนได้ดูเนี่ย200 คิวฉะนั้นมันมีคนถูก reject ประมาณ let's say นะประมาณ 20-30%
โอ้โห เขาให้ส่งรูปเจนนี่ไปอย่างเงี้ยแต่แม่บอกว่าแม่รู้จักเจนนี่อยู่แล้วเนาะในหัวว่าอ้าวแล้วจะให้ส่งรูปไปทำไมวะก็รู้จักเจนนี่เป็นแฟนคลับด้วยนะบอกเป็นแฟนคลับในชีวิตเป็นแฟนคลับดาราสองคนคือพี่โอปอล์ปณิสรากับเจนนี่ ปาหนัน
เขินอะชอบมากเพราะว่าเธอเป็นคนชัดเหมือนกันจากเทยเที่ยวไทย
คือ ชัด
ใช่ชัดมากเป็นตอนนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่วันนี้เนาะต้องบอกวันนั้นอะวันนั้นไม่ใช่วันนี้ซึ่งถอดเงาะแล้ว
ถอดเงาะแล้วเพราะว่าพอส่งรูปไปปุ๊บแม่ทักอย่างแรกเลยคือให้ไปทำจมูกให้ไปทำจมูกชนะเพราะว่าเป็นคนจมูกตัดซึ่งหลายๆคนก็ทักเรื่องจมูกแหละแต่ไม่เคยเชื่อแต่พอหมอดูพูดปุ๊บ
ไปจองเลยจ้ะ
จองเลยแม่ก็เลยพูดกลับมาว่าเดี๋ยวฉันวางฤกษ์ให้ 5,000 บาท กูแบบแป๊บนึงนะหน้ากูเหี้ยจริงหรือร้อนเงินร้อนเงิน หรือร้อนเงินก็เลยไปทำคือไม่ได้อยู่ๆไปทำเองนะ มีวางฤกษ์มีเลือกหมอส่งหมอไปให้เขาเลือก 4-5 คนเขาก็ไปดูไพ่ดูอะไรมาว่าคนไหนเหมาะที่สุด
ต้องดูความสมพงษ์แล้วเราก็บอกเขานิดเดียวเธอไม่ต้องไปทำแบบดัดจริตทำเยอะเอานิดเดียว
เหมือนรู้เลยว่ากูจะดัดจริตอะเธอไม่ต้องดัดจริตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะดูดวงแบบอาจารย์ล่ามาตลอดปรึกษาอะไรนู่นนี่มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
รายวันบันเทิงเรียกว่ารายวันบันเทิง
คือรถเนี่ยส่งไปถามแม่ลาแบบตั้งแต่อันแรกจนแบบแม่รถ ยี่ห้อนี้ได้ไหมสีนี้ได้ไหมเมืองแล้วก็ดูอะเกี่ยวกับรถทุกคำถามถามแม่หมด
ทะเบียน
ทะเบียน
รอมา4 เดือนจ้า
เราลองวัดความจึ้งของแม่หน่อยดีกว่า แม่เอาอันแรกเลยตอนนี้ณวันนี้วินาทีนี้แม่อยู่กับหนูกับภูมิ
ค่ะ
มีอะไรจะทักหนูกับภูมิก่อนไหมแม่
เอาทางด้านดีหรือด้านเสีย
อุ้ย
มันมีสอง
ไม่เอาแล้ว
ทางด้านเสียขอไปคุยเองหลังไหมมีทางด้านเสียด้วยเหรอ
มันมีทั้งดีและเสียมันมีสองนัยยะ
หมายถึงเรื่องเดียวมีสองนัยยะหรือว่ามีสองเรื่องเลย
เรื่อง
เอาเรื่องดีก่อนเรื่องดีอ่ะเรื่องดีเกี่ยวกับรายการหรือว่าอะไรคะ
เรื่องดีของทั้งสองคนเนี่ยแยกเรื่องกัน
อ๋อ
แยกเรื่องกันเอาของน้องก่อนน้องภูมิก่อนน้องภูมิเนี่ยคือในดวงปีนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปดวงการเงินจะเคลื่อนไหวดีมาก
หนูล่ะ
ลูกสาวตอนนี้มียานพาหนะใหม่ข้อดีของยานพาหนะนี้จะเคลื่อนนำพาให้เธอไปเจอเรื่องดีๆเรื่องของโชคและลาภคนจะเมตตาอุปถัมภ์รักใคร่สิ่งที่เห็นคือทะเบียนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วให้เธอเรื่องความรักและให้เธอในเรื่องของความมั่งคั่งให้เธอลองดูหลังจากนี้ตามวาระไม่เกิน1 ปีหลังจากถอยรถคันนี้มานับตั้งแต่วันนี้นะวินาทีที่เธอออกใช่แล้วไปทบอีก1 ปีเธอจะเห็นแล้วว่าคันนี้นำลาภทวีคูณเกินตัวเลขที่เธอซื้อ3 เท่า
จบเรื่องดีไปแล้ว
เรื่องดีไปแล้วชีวิตคนเราไม่ได้มีแต่เรื่องดีอย่างเดียว
เรื่องเสียอันนี้ตอนแรกกะจะไม่ถามเนาะแต่ว่า อยากรู้แล้วกันแล้วก็ถ้าพูดมาแล้วอยู่ตรงนี้จะได้ถามหาข้อแก้เลยวิธีการแก้ ข้อเสียคือ
โอ้ยจะโหเรื่องคนแรกเลยเหรอ
สิ่งที่เห็นให้เธอระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ท่อปัสสาวะ
ฉี่เป็นเลือดเหรอ
เป็นเหมือนแบบฉี่ขัด
อ๋อ
ฉี่ขัดเป็นไงแม่หนูไม่รู้หนูเป็นผู้หญิง ชอบอั้นฉี่อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
อั้นทุกงวดเลย
ไม่ใช่หวย
หัว
ไม่พ้นเลย
นี่เขาก็โบ๊ะบะ
ไม่ใช่หวย
เธอในร่างกายเธอเหมือนแบบเธอกินน้ำน้อย
เห็นไหมนี่หนูพยายามพูดให้กินน้ำเยอะอยู่
กินน้ำน้อยตอนนี้เลือดเธอมันหนึ่งเธอดื่มน้ำน้อยมาก มีปัญหาเรื่องนี้แล้วมันจะส่งผลเรื่องความดันเธอจะมีปัญหาเรื่องโรคความดันตามมา เนี่ยดื่มไปประมาณสัก20 ลิตรมันจะดีมาก 20 ลูกใส่ไป20
เยอะไป
ลิตร
ถามว่าที่พี่ดาทำนี้ก็ใช่ไหมก็เป็นคนดื่มน้ำน้อยใช่แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะ
มันส่งผลแล้วฉี่ถูกต้อง
เพราะว่าพอเราไม่ดื่มน้ำฉี่เราก็จะไม่ค่อย
น้ำน้อย
มันจะรู้สึกว่า
ออกนะ มันก็ไม่ค่อยฉี่มันก็จะไม่ค่อยฉี่
ขัดเป็นไหมล่ะฉี่ขัดไหม
ฉี่ตอนนี้ยังไม่ค่อยขัดแต่ว่าดื่มน้ำน้อย
แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าดวงเขาเนี่ยจะยิ่ง work มากๆคือเขาต้องพินอบพิเทาเธอ เรียกว่า
คานมาเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยรอห้าเขาเลิกค่ายมาตั้งกี่ปีแล้ว
ของเจนนะคะเจนต้องระวังในปีนี้คือระวังเรื่องของอารมณ์มันจะมีข่าวในเชิงที่ไม่ค่อยดี
อ่ะ เหรอ
ต้องระวังเรื่องอารมณ์อย่าเอาใจไปจับข่าวให้ปล่อยวาง
หมายถึง
อ่า
มันจะมีข่าวในเชิงลบในเชิงที่ไม่ดี ให้เธอหมั่นทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำดื่ม
โอเคทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำดื่ม
บริจาคน้ำดื่มทุกเดือน
ฟ้องเลยนะบริจาคน้ำให้คุณไหมขาดน้ำพอดีเลย ต้องกินน้ำเยอะ
เรา
เยี่ยวขัดอยู่พอดีเลย
นี่ก็ได้เหมือนกันนะเรานี่เข้า
เยี่ยวขัดอยู่ด้วย
เยี่ยวขัดเดี๋ยวซื้อให้ภูมิวันนี้13แพ็คเอากลับบ้านเองนะ
กับ
โอ้โห
ต้องไปขับรถไปคอนโดอีกไง
เรียกบัสเรียกรถบัสเลยเรียกรถบัส
โอเค
เออ
สุดท้ายแม่คำถามสุดท้ายให้วัดไปเลยแม่ตอนนี้มีภูมิ EP ที่ 25 สิ่งที่พวกหนูอยากรู้แล้วก็ขอถามแม่หน่อย
เออ
ลูกค้าที่จะเข้าเทปถัดไปเนี่ยเทปที่เท่าไหร่คะ EP ที่เท่าไหร่
EP ต่อไปที่ลูกค้าเข้าแน่แล้วจึ้งมาก
รอดูนะคะว่ามีภูมิจะมีลูกค้าไหมแล้วถ้ามีคือลูกค้าอะไรยังไง
เออ
EP ดูจากเวลาไทม์ไลน์
แม่ดาทักมาแล้วนะคะก็ยังไงก็ถ้าใครแบบรู้สึกว่าดูแล้วสนใจเลยก็
ใช่
ทัก ไลน์ไปนะคะไปหาเอาเองไม่บอกหรอก หาไม่ยาก
ใหม่ไปแล้วด้วย
แจกรางวัลให้กับแฟนๆของเจนนี่ใช่
ใช่หรอ
รางวัลอะไรแม่
เป็นแผ่นน้ำหอมที่เป็นโมบายจุ้ยตัวเลขมงคล
แม่
ไม่เคยได้เลย
ฉันให้ แล้วก็นี่ออกรถใหม่ฉันก็จะเอามาให้ด้วยเลข 363ที่เธออยากได้
โอเค แล้ว โอเคทุกคนแชร์นะคะรายการมีภูมิ EP นี้แล้ว
แล้วก็คอมเมนต์ลงมาในใต้คลิปนี้ว่าชอบมีภูมิ
ใช่
EP ไหนและชอบเพราะอะไร
ชอบเพราะอะไรใช่แจกให้ทั้งหมด10
เดี๋ยวเรา
รางวัล
โอเค10รางวัลเดี๋ยวเจนนี่เลือก5รางวัลแล้วก็ภูมิเลือก5รางวัลนะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งแชร์คลิป
อ่า
Facebook แล้วก็คอมเมนต์คลิป
ใต้คลิป
ใต้คลิป Facebook ของ EP นี้นะคะว่าคุณชอบรายการมีภูมิ
ใช่
EP ไหนเพราะอะไรนะคะแล้ว10รางวัลเดี๋ยวจะได้เป็น
อ่าฮะ แผ่นน้ำหอมโมบายฮวงจุ้ยค่ะที่มีกลิ่นหอมสามารถแขวนในรถแล้วก็ไว้ที่โต๊ะทำงานหรือไว้ที่หน้าร้านค้าของคุณได้นะคะจะให้เป็นแผ่นที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
อ่า
โอเควันนี้ขอบคุณแม่นะคะแม่
ขอบคุณพี่ดามาก
ยินดีมาก
ขอบคุณ
เลย
ยินดีมากยินดีมาก
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ โอเคมีภูมิวันนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรมีความรู้ว่ามีภูมิความรู้เนาะเพราะว่าเฮ้ยมันน่าสนใจตรงที่เรื่องของห้องน้ำสงฆ์อ่ะเราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเราไม่ได้บวชไม่ได้อะไรแล้วก็เหมือนมันเป็นเรื่องราวที่มันต้องเขาเรียกว่าเป็นกิจของสงฆ์ที่มันแบบ private อะ
แล้วแบบเราก็เพิ่งรู้ว่าการเข้าห้องน้ำของพระสงฆ์เนี่ยไม่สามารถที่จะ ยืนได้นี่ไม่เคยรู้มาก่อนถ้าตอนบวชนักไฟที่แบบเป็นเณรก็ยืนนะ
จริงๆถ้าพูดถึงห้องน้ำสงฆ์เนี่ยหรือว่าส้วมของพระเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนมีชื่อเรียกคือเขาเรียกว่า
เวชกุฎี
ซึ่งมันเป็นลักษณะเป็นหลุม
ใช่
หลุม
ที่มันจะมีก่อขึ้นมาเป็นอิฐเป็นปูนอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งเขานิยมสร้างไว้ในริมรั้ววัด
ใช่ครับมันคือกุศโลบายแหละเพราะกันกลิ่นแล้วก็พวกความไม่สะอาดอะไปรบกวนที่กุฏิของพระภิกษุหรือสามเณรด้วย
เทปนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอ่ะอาจจะ 100% เลยก็ได้มั้งที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำสงฆ์หรือส้วมของพระเลย
ใช่แล้วก็ขอบคุณสถานที่นี้ด้วยปตท.ยาวเกินมาก
ปตท.เฮียพลสั่งลุยเจ๊น้อง
เจ๊น้อง
สอน้องปตท.โอ้แม่พูดสิ
ปตท.เฮียพลสั่งลุยซอน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุข
รวมแล้วได้9เดี๋ยวลืมถามทำไมรวมแล้วได้9มันยังไงวะอย่างเงี้ยถามติดต่อแม่ยดานะคะนอกจากจะดูดวงแล้วนะคะแม่ยดายังรับออกแบบโลโก้หรือว่าตั้งชื่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ติดต่อผ่านเจนนี่นะคะหัก 50%
เลิศฟรีเลยลูก
เลิศไหม แม่ทำฟรีเพราะว่าไม่เหลือให้กูแล้ว
แล้วทุกคนเป็นแฟนรายการมีภูมิสังเกตจริงๆนะจะเห็นว่าอยู่ดีโลโก้รายการก็มีเปลี่ยน นั่นก็เพราะว่า
แม่คนนี้ทักแหละแม่ยดาทักเองเลยนะจ๊ะโอเคอ่ะมีภูมิวันนี้มาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีความรู้นิดนึงนะคะสาระหน่อยเนาะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะ
อยู่กับพระพุทธศาสนาบ้าง ห่างไกลจากสิ่งเสพติด
บอกเขา
บอกพวกเรา
โอเคอ่ะไปแล้วนะคะมีภูมิ EP หน้าเราจะไปมีภูมิกันที่ไหนนะคะติดตามได้
ทางช่อง Jennie Panhan นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ทุกวันพุธเว้นพุธเวลา 2 ทุ่มฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะ EP นี้มีของรางวัลแจกเด้อ
นะคะอย่าลืม10 รางวัลนะคะสำหรับคนที่แชร์นะคะมีภูมิเทปนี้จาก Facebook นะคะไปแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปรายการนะคะว่า
คุณชอบ อีภูมิ EP ไหนและชอบเพราะอะไรเดี๋ยวพี่เจนเลือก5คอมเมนต์ภูมิเลือก5คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะส่งของรางวัลไปให้นะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวโพสให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงกันนะคะคอมเมนต์มันมาเยอะๆนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมติดใจสโลแกนเขานะ
อะไร
ถ้าเกิดผมมาสระแก้วผมพูดชื่อนี้ เดินสบายเลยไหม
เดินสบายเลยคุยที่ไหนก็ได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์บอกเทพลซ้อนน้องจัดเต็ม
เดินไล่เล่นทุกร้านเลย
ตอนนี้ไปรายการนะรู้จักเฮียพลกับซ้อนน้องแบบกันหมดเลยนะทั้งที่บ้านอยู่ปัตตานีนะสมมุติถ้ามาร้านเหล้าแล้วมีเรื่องอ่ะ
บอกเลยเฮียพล
เฮียพลจะมาช่วย
ไม่ช่วยไม่ช่วย
ยิงซ้ำเลยทีนี้
อะไรนะแม่
อุบาสกและอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกาไม่ใช่อุบาสก
โอ๊ย
อุบาสกเหรออุบาสิกา
ท่านผม
<laughs>